เทียบฟอร์มสามแข้ง ไรซ์ เมริโน่ กาเบรียล เกมอาร์เซนอลบุกเชือดนิวคาสเซิ่ล อาร์เซนอลบุกเก็บชัยเหนือนิวคาสเซิ่ล2-1 ที่เซนต์เจมส์พาร์ค โดยกาเบรียล มากัลเญสครับ เซนเตอร์ฮาฟชาวบราซิล โขกประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ขณะที่มิเกล เมริโน่ตัวสำรองโหม่งตีเสมอในช่วงท้าย และเดแคลน ไรซ์มีชื่อทำแอสซิสต์ เดแคลน ไรซ์ครับเล่นครบ 90 นาที สัมผัสบอลไป 104 ครั้ง ผ่านบอล 85 ครั้ง ชนะการดวล 7 ครั้ง เด่นที่ความนิ่งในแดนกลางและการจ่ายบอลที่แม่นยำ มิเกล เมริโน่ครับลงสนามมาเพียง 20 นาที แต่โขกประตูสำคัญตีเสมอ มีส่วนร่วมกับเกมรุกทันที ถือว่าทำได้คุ้มค่ากับเวลาที่ได้รับ กาเบรียลครับสัมผัสบอล 81 ครั้ง ผ่านบอล 60 ครั้ง ชนะการดวลถึง 11 ครั้งและโขกประตูชัย กลายเป็นฮีโร่ช่วยให้ทีมเก็บ 3 แต้ม ไรซ์คุมแดนกลางได้แน่นอน เมริโน่สร้าง Impact ทันทีที่ลงสนาม แต่คนที่เด็ดที่สุดนั่นก็คือกาเบรียลครับที่ทั้งแข็งแกร่งในเกมรับ และเป็นคนตัดสินเกมด้วยประตูสำคัญ ทำให้อาร์เซนอลยังคงเกาะกลุ่มลุ้นหัวตารางต่อไปได้อย่างมั่นใจ